ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านจำหน่ายสินค้ามือสองที่จับภาพคนร้ายเดินเข้ามาขโมยแบตเตอรี่รถบรรทุก6ล้อที่จอดอยู่หน้าร้านซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 21:42 น.ของคืนวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา และในช่วงเช้าของวันนี้ครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีได้ลงพื้นที่ไปที่ร้านไพบูลย์สินค้ามือสองริมถนนอุดรสกลฝั่งขาเข้าตัวเมืองอุดรธานีพบกับนายไพบูลย์อายุ 53 ปีเจ้าของร้าน พร้อมนำตรวจสอบความเสียหายโดยคนร้ายได้ขโมยแบตเตอรี่ GS สีฟ้าขาวขนาด 120 แอมป์จำนวน 2 ลูกมูลค่ารวม 5,500 บาทของรถบรรทุก 6 ล้อหลบหนีไป นายไพบูลย์ให้การว่าเปิดร้านขายสินค้ามือสองมา 6 ปีไม่เคยมีคนร้ายมาขโมยทรัพย์สินเพราะติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าร้าน 2 ตัวแต่ครั้งนี้โจรไม่กลัวกล้องเดินเข้าไปถอดเอาแบตเตอรี่รถบรรทุก 6 ล้อของทางร้านไป 2 ลูกก่อนจะเดินหิ้วผ่านหน้าร้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้เวลาก่อเหตุเพียง 7 นาทีเท่านั้น กระทั่งเช้าวันนี้คนงานไปสตาร์ทรถจะไปส่งสินค้าปรากฏว่ารถสตาร์ทไม่ติดถึงรู้ว่าถูกขโมยแบตเตอรี่จึงมาเปิดกล้องวงจรปิดดูก็พบว่ามีคนมาขโมยเลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจเพื่อที่จะได้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
มีขโมยมาขโมยแบตเตอรี่รถ6ล้อนะครับ
อืม
ครับผม
เวลาเท่าไหร่ครับ
เวลา สามทุ่ม42ครับ แล้วออกไป
อืม
สามทุ่ม49
ครับ
ครับ
ขโมยไปกี่ลูกครับ
ก็ 2ลูกครับ
อืมมูลค่าเท่าไหร่ครับ
มูลค่าถ้าซื้อใหม่มันก็ลูกละ 2,000 กว่าเนาะก็ประมาณ 5,000 กว่านี่แหละ
5,000 กว่าบาท
ครับผม